ในเรื่องที่เรายื่นคำร้องไปทั้งหมดอะค่ะ ถูกปัดตกหมดเลย แล้วก็ในวันที่หนูได้ทำการเปิดหีบอะการแถลงการของกกต.อะไม่ตรงตามความเป็นจริง แล้วก็เรียกได้ว่าพูดไม่หมดนะคะ เพราะว่าวันนั้นที่หนูก่อนที่หนูจะไปเปิดหีบเนี่ยหนูฟังแถลงการอยู่ที่ชุมนุมนั่นแหละค่ะ ก็คือเปิดฟังเครื่องตัวเอง คุณเฟิร์นก็ฟัง แล้วก็ประชาชนบางท่านก็ฟัง เสร็จแล้วพอฟังจบก็ เขาก็ไปเขตอื่นเลย เขาไม่ได้พูดถึงในส่วนของหลักฐานที่เราเจอ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงในกรณีที่หีบไม่ได้ถูกปิดสนิท เขาใช้คำว่าใช้คำประมาณว่าสาย cable tie เนี่ยอาจจะไม่ได้รัดทุกกล่อง แต่ว่าเทปกาวปิดสนิท แต่หนูเป็นคนเห็นหลักฐานตั้งแต่ตอนที่ขนย้าย เพราะว่าหนูเป็นคนขออำนาจในอำเภอ ให้ช่วยนำหีบลงมา ประชาชนจะได้ไม่ต้องไปล้อมรถไว้ เพื่อที่จะได้ไม่กีดขวางการจราจรนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง หนูก็เลยหยิบไมค์ขึ้นมาแล้วก็ประกาศเรียกท่านร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กนะคะ ซึ่งท่านเป็นตัวแทนจากกกต.ท่านเดียวที่อยู่ที่งานณวันนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าท่านจะทานข้าวอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าไม่เข้ามาอีกเลยนะคะ ก็เลยประกาศเรียกนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีแบบ เจ้าหน้าที่ที่ได้ยินแล้วไปบอกท่านอะแล้วก็อาจจะส่งตัวแทนมาบอกว่าไม่สะดวกหรือทานข้าวอยู่อะไร แต่ว่าไม่มี สุดท้ายหนูก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปทันที เพื่อที่จะเป็นการทำให้เห็นชัดว่าสิ่งที่กกต.แถลงเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหน้างาน และอีกอย่างหนึ่งคือ ร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการกกต.เนี่ยท่านไม่ได้ลงไปดูเลย หมายถึงว่าถ้าใครอยู่ที่คืนนั้นวันแรกนะคะ ทั้งจะเห็นว่าท่านเนี่ยไม่ได้เดินดูอะไรเลย นอกจากว่าเข้าไปแล้วโดนทางฝูงชนเบียดใช่ไหมคะทำให้ท่านเนี่ยจะต้องขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์แล้วท่านก็ไม่กล้าที่จะไปไหนเลย นั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวันทั้งคืนจนตอนเช้าไปอาบน้ำแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าหลักฐานทั้งหมดที่ประชาชนนำเสนออะค่ะ ประชาชนต้องนำมากองให้ท่านตรงนั้น หรือหีบเนี่ยท่านแทบไม่ได้เดินไปดูเลย พูดง่ายๆว่าสิ่งที่ท่านนำไปรายงานกับ รองเลขาธิการกกต.อีกสองท่าน หรือว่าคณะกรรมการกกต.ทั้งเจ็ดท่านเนี่ยหนูคิดว่าท่านยัง รายงานหลักฐานไม่ครบไม่เพียงพอนะคะทำให้มันถูกปัดตกไปหลายเรื่อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนชลบุรีเขตหนึ่งคาใจค่ะ ก็เลยคิดว่าควรดำเนินเรื่องต่อค่ะ
หลายคนบอกว่าไม่ยอมจบ แต่เรากำลังบอกว่ากำลังสู้เพราะ
เรากำลังสู้เพราะเราเห็นความไม่โปร่งใส หลายอย่าง แล้วก็วันที่เรายอมให้เขาขนหีบไปอะค่ะ ก็ มีนักข่าวตามไปเก็บภาพที่ศาลาประชาคมนะคะ ที่บอกว่าห่างจากพื้นที่ประมาณ สี่ร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรอะ ก็เห็นเลยว่าหีบร่วง ก็เป็นไปตามจริงที่หนูชี้ให้ดู ที่หนูรู้เพราะว่าหนูเป็นคนเห็นตอนเคลื่อนย้ายว่าเฮ้ยกล่องมันเปิดหลายใบเลย แล้วข้างในนั่นคือเอกสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งจริงๆ ไม่ใช่ขยะนะคะ เพราะฉะนั้นหนูมองว่าเอ่อแล้วอย่างเงี้ยประชาชนจะมั่นใจได้ไงว่าคะแนนเสียงที่เขาลงไปเนี่ยมันจะถูกรักษาอย่างปลอดภัยก่อนถึงที่จะส่งให้กกต.
ตอนนี้กังวลด้วยไหมคะว่าหีบทั้งหมดเนี่ยมันถูกจัดเก็บอยู่ในมือของกกตกันไปแล้วเนี่ยค่ะ
เอ่อถามว่ากังวลไหมจริงๆหนูหมดความกังวลไปตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะแต่ไม่หมดหวังค่ะหนูก็ยังเชื่อว่า การมาประชุมกับกมธ.พัฒนาการเมืองวันนี้น่าจะช่วยอะไรได้มากขึ้นค่ะ ในเรื่องของความโปร่งใสค่ะ เพราะว่าเราก็นอกจากเรื่องที่เราเจอกันเรายังมาเจอเรื่องบาร์โค้ดกันอีกก็มีอะไรให้สอบสวนอีกเยอะค่ะ
สรุปภาพรวมตอนนี้ฟ้องกับใครแล้วบ้างคะ
อ่าฟ้องกับท่านประยูรค่ะ ที่เป็นผอ.กกต.ชลบุรี
พอหน่วย พอเขตพอเขตค่ะ
อ่าของหน่วยของ ของเขต
พอเขตเอง
เพราะว่าท่านท่านอ่าฟ้องหนูในข้อหาบุกรุกใช่ไหม
บุกรุกขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ แล้วก็นำซึ่ง อ่า คล้าย เป็นภาษาบ้าน ๆ นะคะ ก็คือเหมือนว่าเราไปนำเอกสารเนี่ย
ออกมา
ออกมาทำลาย อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือการที่ยังอยู่ตรงเนี้ย ที่บอกว่าไม่จบอะค่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจบนะคะ แต่ในเมื่อผู้ใหญ่อะใช้วิธี
ไม่ให้ความร่วมมือ
ใช้วิธีใช้กฎหมายในการแบบเนี้ย แทนที่จะโต้ตอบประชาชนด้วยเหตุผลข้อมูล
ปิดปาก ใช่ค่ะ
แล้วก็ชี้แจงอย่างตรงไปตรงมา แต่กลับใช้กฎหมายในการมาเล่นกับประชาชนแบบเนี้ย
ค่ะ
หนูก็เลยจะต้องดำเนินการต่อไป
ในภาพรวมของหนูหนูมองว่าตลอดระยะเวลา เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สี่วันที่เราชุมนุมอยู่อะค่ะ เอ่อ หนูมองว่าผู้ใหญ่ทางภาครัฐอะไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ หมายถึงว่าอาจจะมาแต่ไปนั่งกันอยู่ข้างนอก
ที่ช่องเวิร์คพอยท์มาแบบนี้ อยู่ข้างซ้าย
หรือถ้าคุยก็คือเรียกคุยข้างนอก ไม่ได้อยู่ในจุดชุมนุม ไม่ได้ให้ความร่วมมือเวลาที่เราจะสัมภาษณ์ หรือสอบถามอะไรก็ตามแต่ รวมไปถึง อ่า ท่านรองเลขาธิการนะคะ คุณชนินเนี่ย ตอนที่ท่านมาตอนดึกอะค่ะ ท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรเลย นอกจากแบบรอรอรอ
ไม่มีอำนาจ
รอใจเย็นๆ รอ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  เราก็รอยันสิบโมง สิบโมงก็ไม่แถลง เรารอยันบ่ายสอง พอบ่ายสองมาพูด พูดไม่ครบ ไม่ครบตามหลักฐาน เราก็เลยไม่แน่ใจว่าจุดบกพร่องของการทำงานเนี่ย มันพลาดที่คุณชนินรายงานไม่ครบ หรือว่าอย่างไร แต่ว่าที่แน่ๆ ท่านรองที่แถลงทั้งสองท่านไม่ได้มาหน้างานนะคะ ตรงนี้เราก็เลยมองว่าทางกกตเนี่ยส่งตัวแทนมาเก็บหลักฐานไม่ครบ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
คิดว่ากำลังถูกฟ้องปิดปากไหม
นอกจากนั่งเฉย คิดค่ะ เพราะว่าสิ่งที่พวกหนูทำไปทุกอย่างอ่ะ มันมีข้อเท็จจริง มันมีหลักฐาน มันมีกล้องวงจรปิด มันมีกล้องของสื่อทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอ่อหนูถูกกระแสโจมตีว่าหนูบุกรุกเข้าไป แล้วก็ไม่ฟังคนห้ามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางสื่อพาดหัวข่าวว่าสาวห้าวเสื้อแดงกระโดดข้ามรั้ว หนูเดินไปปกติเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นหนูประกาศเรียกผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าไม่มีใครให้ความร่วมมือกับหนูเลย คืออย่างน้อยถ้ารู้ว่ามีการชุมนุมเนี่ย เราเป็นคนขออนุญาตใช้พื้นที่ชุมนุมใช่ไหมคะ เขามีตำรวจอยู่ในงานก็จริง แต่ว่าไม่มีใครที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่จะยืนยันให้หนูได้เลยว่า อ่า อ่ะโอเคเข้าไป อยากชี้อะไร อยากอะไร ชี้แจง ไม่มีเลยค่ะ ทำให้หนูต้องชี้ให้สื่อและประชาชนที่นั่นดู
มีมี
ประมาณนี้
แล้วเรารู้ไหมฮะอ่าเรารู้ไหมว่าการที่เราเข้าไปทำแบบนั้นเนี่ยมันผิด
ฟ้อง
รู้ค่ะ
กฎหมาย
รู้ค่ะ แต่ว่าก็ถึงเชิญผู้ใหญ่ก่อนไงคะ แต่เขาไม่ให้ความร่วมมือ
มีฟ้องกับรองเลขากกตกับตัวกกตชุดใหญ่ด้วยแล้วด้วยไหมคะ
อ่าอันนี้ต้องถามทีมทนาย
ทางทีมทนาย
อืมเดี๋ยวต้องรอทีมทนาย
ค่ะ
อ๋อยังไม่มาใช่ไหมคะ
ชี้แจงนะคะอยู่ อยู่ด้านหลังค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่
อยู่ด้านหลัง
แต่ว่าเบื้องต้นเราไป อ่า แจ้งความกลับของคุณประยูรนะคะในข้อหา
ที่แจ้งข้อความเท็จ
แจ้งข้อความเท็จค่ะ เบื้องต้นประมาณนี้ค่ะ
ทนายขอ